สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องป้าคำใสลานปู่ปาริจิตนะคะ ก็ <coughs> มาแล้วนะคะ มาแล้วมา <laughs> ดีครับ
อ้าวสวัสดีครับ มาอะไรเนาะ
มา อ้าวไปไหนแล้ว
ไลฟ์สดเหรอ
อ่าถ่ายคลิปค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ถ่ายคลิป
เอาวันนี้ป้าคำใสมาอะไรวันนี้นะ
สวัสดีค่ะ โอ้ก็
อ่า
มา
เสียว่าสิไปแล้ว
โอ้จัดให้ลูกจัดให้
อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเอฟ
อ่า พี่หมอน
ซี อ่ะ
นี่ เอามาให้ลูกชายเจ้าแล้วนะค่าหม้
โอ
ู
อ่ะขอบคุณครับขอบคุณคุณแม่เพชรสมร
ชัยพ
ชัยพรวันนี้ป้าคำใสก็เอามามอบให้แล้ว
ร เออ เพราะว่ามันยุ่งยุ่งอยู่เออก็เลย
อ่า ยุ่งๆอยู่เนาะเป็นไงเมื่อวานไปงานมัน
โอ
ขึ้นบ้านให้ม่ลุงเต่า
ยสนุกมากเลย
เนาะบ้านสวยเนาะ
โอ้สวยแล้วก็โอ้โหอุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพย์สินเงินทอง
สวยมาก อุดมสมบูรณ์ทุกอย่างเนาะ ครับผม
อ่า ก็เลยรีบมาหา เอฟ ซี เอฟ ซี โทรหาก็
ครับ
ปล่อยพ่อฟื้นว่าพ่อฟื้นว่าโอ้โหสนุกสนานเลย
เออ วันนี้กำลังจะปิดบ้านจะปิดบ้านจะไปกินอ่าหมูกระทะกับลุงเต่าอ่าก่อนที่ลุงเต่าจะกลับอ่าสวิตเซอร์แลนด์กลับบ้านหรืออาจจะไปพักอยู่สระบุรีก่อนแต่วันนี้กำลังรออยู่มีโปรเจกต์ใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นอยู่ตัวนี้นะ
น่า แน่ กลับบ้าน เอาไป <laughs> กินเปลือด้วยเด้อจะไปทำบุญก่อน
จะทำเดี๋ยวเดี๋ยวตัวติดตามโปรเจกต์กำลังจะ สั่งงานไปแล้วนี่
จ้า
เดี๋ยวรอรถรถแมคโครเข้าตรงนี้เนี่ยกำลังจะไปดู
จ้าจ้า
โอเคครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากนะคะ
ครับผมขอบคุณคุณแม่
ก็กินเปลือด้วย
เพชรสมรชัยพร
ชัยพรนะคะ
ได้รับแล้วเด้อดีแม่ได้ได้รับแล้ว
ใช่
โอเค
ผู้เพิ่นแจกเงิน
ครับผมโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับกันเนอะ
นั่นแหละที่
เดี๋ยวจะว่าอ่าขอขอบคุณนะคะ คุณพี่เพชรสมรชัยพรก็จัดการให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่าหมู อ่าลูกชายเจ้าเสียบอยหมูสดค่ะ เขาก็กำลังจะไปกินเลี้ยงกับคุณเต่าอยู่นะคะ ก็ อันนี้ก็ ฝากไปถึงน้องสำราญด้วย แล้วก็ฝากไปถึง อ่าสุขสวัสดิ์อ่าศรีวงศาด้วย แล้วก็ลินดาชัยพรด้วยนะคะ พี่หมอนรักคิดถึงเด้อไปทำบุญ อ่าบ้านลุงพลก่อนเด้อ ก็จะไปทำบุญก่อนนะคะ ไปกกอกค่ะ อ่าป้าสวนผักกับอ่านายช่างก็คงจะรออยู่ตรงนั้นแหละ พี่หมอนเอ้ย ก็ขอให้พี่ สุขภาพแข็งแรงนะคะ อยู่เย็นเป็นสุขครอบครัวพี่ก็ ขอให้อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพย์สินเงินทองและความรักตลอดปีตลอดไปนะคะ อ่า ป้าคำใสก็ อ่า น้องก็คิดถึงคุณพี่อยู่ แต่ว่า โอ้ยงานเดี๋ยวนี้มันยุ่งยุ่งอยู่พี่หมอนเอ้ย พี่เพชรสมรชัยพรนะคะ ก็ฝากไปถึงทุกๆคนนะคะ อ่าขอบคุณมากๆ ขอบพระคุณเด้อคุณพี่เพชรสมรชัยพรนะคะ เราก็จะไปทำบุญด้วยกัน ไปไหนก็ไปด้วยกันนะคะ คลิปนี้ก็ จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามขอบคุณค่ะ